เขาวังคู่บ้าน ขนมหวานเมืองพระ เลิศล้ำศิลปะ แดนธรรมะทะเลงาม ได้ยินคำขวัญนี้ หลายๆ คนคงจะคุ้นเคยแล้วใช่ไหมคะ ว่าเราอยู่ที่ไหนกัน นี่เลย วันนี้เราจะพามาเที่ยวจังหวัดเพชรบุรีกันนะคะ บางคนอาจจะยังไม่รู้ว่า ที่จังหวัดเพชรบุรีเขาก็มีถนนคนเดินนะคะ ทุกวันเสาร์ยามค่ำคืนแบบนี้ เขาก็จะมีถนนคนเดินให้ประชาชนได้มาเลือกซื้อสินค้า มาเลือกซื้ออาหาร ดูคึกคักมากเลยล่ะค่ะ จังหวัดเพชรบุรี ถือได้ว่าเป็นเมืองเก่าแก่อีกเมืองหนึ่ง ที่ยังคงอนุรักษ์วัฒนธรรมอันเก่าแก่ และสืบสานประเพณีอันดีงามไว้ ดังนั้นทุกวันเสาร์ของที่นี่ก็จะคึกคักไปด้วยผู้คนออกมาเดินจับจ่าย ซื้อของกินของใช้กันแบบนี้นะคะ นอกจากจะมีของกินเยอะแยะมากมายแล้วนะคะ บรรยากาศก็น่าเดินมากๆเลยล่ะค่ะ ที่เราเห็นอยู่นี้ก็คือไส้กรอกนะคะย่างกันสดๆแบบนี้เลยล่ะค่ะกลิ่นหอมน่ากินมากๆ นอกจากอาหารแล้วก็ยังมีสินค้าให้เราเลือกซื้อได้เยอะแยะเลยนะคะ อย่างเช่นดอกไม้ เขาก็มีให้เราได้เลือกนะคะ ใครชอบอะไร ชอบกินอะไร ก็เลือกซื้อได้ตามสบายเลยล่ะค่ะ สินค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นของชาวบ้านในละแวกนี้นะคะ ซึ่งเอามาวางขายและก็จัดร้านได้เป็นระเบียบเรียบร้อยมากเลยทีเดียวล่ะค่ะ นี่ก็เป็นครั้งแรกของเราที่ได้มาสัมผัสถนนคนเดินของจังหวัดเพชรบุรีกันนะคะ เราจึงนำภาพและบรรยากาศเก่าๆของคนเมืองเพชรมาฝากกันค่ะ จังหวัดเพชรบุรี ถือว่าไม่ไกลจากกรุงเทพมากนัก หากใครสนใจจะมาเที่ยวเมืองเพชร อย่าลืมแวะมาเที่ยวถนนคนเดินของจังหวัดเพชรบุรีนะคะ ที่นี่เขาจัดขึ้นทุกวันเสาร์เลยล่ะค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมพิซซ่ามินิกันนะคะย่างกันสดๆแบบนี้ออกจากเตาใหม่ๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันค่ะว่าจะอร่อยไหม รสชาติจะเป็นยังไงนะคะ ดูจากสีสันแล้วน่าอร่อยมากๆเลยล่ะค่ะ บรรยากาศอบอุ่นแบบนี้ห้ามพลาดนะคะ มาเพชรบุรีมาเที่ยวถนนคนเดินเพชรบุรีกันนะคะ การจัดแต่งสถานที่และบรรยากาศคล้ายกับงานวัดสมัยก่อน ตรงกลางก็จะเป็นถนนโล่งๆ ให้คนได้เดินชมสินค้า เลือกซื้ออาหาร บรรยากาศแบบนี้ได้กลิ่นอายของความเป็นไทยๆ สมกับที่เป็นเมืองเก่าอีกเมืองหนึ่งนะคะ ถือได้ว่าเป็นการอนุรักษ์ วัฒนธรรม และความเป็นอยู่ของคนที่นี่ไว้ให้ลูกหลานได้ดูได้สืบทอดกันต่อๆไปเลยล่ะค่ะ